มาเริ่มต้นที่ฝั่งสหรัฐกันก่อนนะคะ ที่เฟดมีมติเอกฉันท์ขึ้นดอกเบี้ย 0.5% ตามคาดทำให้ดอกเบี้ยนโยบายนะคะอยู่ที่ 0.75 ถึง 1% นับเป็นการขึ้นดอกเบี้ยมากที่สุดในครั้งเดียวตั้งแต่ปี 2000 เลยทีเดียว และส่งสัญญาณขึ้นดอกเบี้ยอีก 0.5% ในการประชุม 2-3 ครั้งข้างหน้า พร้อมระบุว่าการขึ้นดอกเบี้ย 0.75% ไม่ใช่สิ่งที่เฟดจะทำในตอนนี้ ซึ่งแม้ว่าการที่เฟดนะคะมีการปิดโอกาสการขึ้นดอกเบี้ย 0.75% ภายในครั้งเดียวจะทำให้ตลาดตอบรับในเชิงบวกในวันพุธ แต่ตลาดก็ปรับตัวลงแรงในวันพฤหัสจากความกังวลว่าเงินเฟ้อจะทรงตัวในระดับสูง กดดันให้เฟดเนี่ยต้องเดินหน้าเข้มงวดนโยบาย ทั้งนี้นะคะจะต้องจับตาดูตัวเลขเงินเฟ้อที่จะประกาศในวันที่ 11 พฤษภาคมนี้ หากลดลงจากระดับปัจจุบันที่ 8.5% เมื่อเทียบปีต่อปี ซึ่งเป็นระดับสูงสุดในรอบกว่า 40 ปีเนี่ยก็จะช่วยคลายแรงกดดัน และเป็นปัจจัยบวกต่อตลาดหุ้นในระยะสั้นได้ นอกจากนี้นะคะ เฟดยังประกาศแผนการลดการซื้อสินทรัพย์ โดยจะเริ่มในวันที่ 1 มิถุนายนนี้ โดยจะลดเดือนละ 4.75 หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐใน 3 เดือนแรก และจะปรับเพิ่มขึ้นเป็นเดือนละ 9.5 หมื่นล้านในภายหลัง ทั้งนี้นะคะ จากมุมมองของตลาดตราสารหนี้ยังมองว่าดอกเบี้ยนโยบายณสิ้นปีของเฟดจะอยู่ที่ 2.75% ค่ะ ตามมาติดๆอีกประเทศที่มีการขึ้นดอกเบี้ยในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ก็คืออินเดีย โดย RBI เซอร์ไพรส์ตลาดด้วยการขึ้นดอกเบี้ยนโยบาย 0.4% ในการประชุมนอกรอบ ทำให้ดอกเบี้ยนโยบายอินเดียมาอยู่ที่ระดับ 4.4% นอกจากนี้ยังมีการเพิ่มอัตราส่วนสำรองขั้นต่ำของธนาคารพาณิชย์ 0.5% มาอยู่ที่ 4.5% ส่งผลให้ bond yield พันธบัตรรัฐบาลอินเดีย 10 ปีนะคะ พุ่งขึ้นแตะระดับ 7.4% สูงสุดในรอบ 3 ปีทันที ทั้งนี้จุดประสงค์ของ RBI นะคะ ก็เพื่อลดสภาพคล่อง และลดความร้อนแรงของเงินเฟ้อที่พุ่งขึ้นแรง โดยในเดือนมีนาคมที่ผ่านมา เงินเฟ้อทั่วไปของอินเดียแตะระดับ 7% เมื่อเทียบปีต่อปี เกินกรอบเป้าหมายบนของ RBI ที่ 6% โดยแนวโน้มเงินเฟ้อของอินเดียนะคะ มีโอกาสพุ่งขึ้นต่อจากราคาอาหาร ราคาพลังงาน และภาวะขาดแคลนไฟฟ้าในช่วงนี้ ทั้งนี้นะคะ นักวิเคราะห์มองว่า RBI จะมีการขึ้นดอกเบี้ยอีกราว 1.25% มาอยู่ที่ 5.65% ภายในปีนี้ รวมถึงจะขึ้นดอกเบี้ยอีก 0.5% ถึง 1% ในปี 2023 ซึ่งอาจเป็นแรงกดดันตลาดหุ้นอินเดียต่อได้ค่ะ ด้านตลาดตราสารหนี้ไทยก็ได้รับผลกระทบจากการขึ้นดอกเบี้ยของเฟดเช่นกันนะคะ แม้ธนาคารแห่งประเทศไทยจะยืนยันไม่ขึ้นดอกเบี้ยในปีนี้ก็ตาม แต่แนวโน้ม bond yield ไทย 10 ปีนะคะ ก็เด้งขึ้นมาอยู่ที่ 3.2% ในวันศุกร์ที่ผ่านมา กดดันหุ้นไทยให้ปรับตัวลดลง 2.3% ในสัปดาห์ที่ผ่านมา ส่วนหุ้นขนาดกลางและขนาดเล็กมีการปรับตัวลงแรงกว่านะคะ โดยดัชนี MAI ปรับตัวลง 6.3% ทั้งนี้นะคะ ทาง K-Security ประเมินว่าความเสี่ยงขาลงหรือดาวไซด์ของหุ้นไทยจะอยู่ที่ 1,550 ถึง 1,585 จุด หากปัจจัยเสี่ยงอย่าง bond yield ที่เด้งขึ้นมาเนี่ยยังกดดันตลาดอยู่ ด้านฝั่งยุโรปที่เริ่มมีกระแสการปรับขึ้นดอกเบี้ยครั้งแรกของ ECB นะคะว่าจะเกิดขึ้นในเดือนกรกฎาคมนี้ ซึ่งเร็วกว่าตลาดคาดไว้ก่อนหน้านี้ว่าจะเกิดราวปลายปีนะคะ แต่ก็ไม่ได้ทำให้ค่าเงินยูโรเนี่ยแข็งค่าขึ้นแต่อย่างใด โดยหากพิจารณาตั้งแต่ต้นปีนะคะ ค่าเงินยูโรอ่อนค่าลงกว่า 7% เทียบกับดอลลาร์สหรัฐ โดยมีหลายปัจจัยกดดันนะคะ ข้อแรกนโยบายการเงินที่ต่างกัน เพราะสหรัฐมีโอกาสขึ้นดอกเบี้ยเร็วกว่า ECB อย่างแน่นอนนะคะทำให้ส่วนต่างระหว่าง bond yield 2 ปีเนี่ยกว้างขึ้นเรื่อยๆ ข้อที่2นะคะ การปันส่วนพลังงานที่นำมาใช้เนี่ยจะส่งผลลบต่อภาคอุตสาหกรรม ซึ่งจะทำให้ดัชนีผู้จัดการฝ่ายซื้อนะคะ ภาคการผลิตเนี่ยปรับตัวลงได้ต่ออีก ข้อที่3นะคะ ดุลการค้าระหว่างยูโรโซนกับประเทศอื่นๆเนี่ยยังขาดดุลอย่างต่อเนื่อง สุดท้ายกับ 3 บทสรุปกลยุทธ์การลงทุนของเรากันเช่นเคยนะคะ ในสัปดาห์นี้ข้อแรก ด้วยความผันผวนในตลาดที่ยังคงสูง เรายังคงแนะนำกระจายการลงทุนในหลายๆสินทรัพย์ ผ่านกองทุนผสมทั้งกองทุน KGA KG Income K All Road K All Growth และ K All Enhance ข้อที่2นะคะ แนะนำลงทุนในหุ้นบริษัทที่มีความสามารถในการแข่งขันและกำหนดราคา และยังมีส่วนแบ่งการตลาดที่สูง รวมถึงมีการเติบโตของรายได้และกำไรในระดับที่ดี ที่จะเป็นผู้ชนะในสถานการณ์เงินเฟ้อสูง และแม้แต่การขึ้นดอกเบี้ยของเฟดผ่านกองทุน T-Brand ข้อที่3นะคะ แนะนำลงทุนระยะยาวในกองทุน K Climate ที่เน้นลงทุนในบริษัทที่มีบทบาทในการลดหรือควบคุมอุณหภูมิโลก ซึ่งเป็นเป้าหมายสำคัญของโลก เช่น บริษัทโรงไฟฟ้าพลังงานลม แสงอาทิตย์ และบริษัทผู้ผลิตพลังงานแบตเตอรี่ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ
ท่านสามารถสแกน QR Code เพื่อติดตามข่าวสาร บทวิเคราะห์ และความเคลื่อนไหวของตลาดทุนทั้งในและต่างประเทศได้ 3 ช่องทางคือ YouTube Channel Facebook Group และ LINE Official Account ของ KBank Private Banking